วันนี้เราจะมาสอนทำ คลิปสำหรับ น้ำมันทาแก้แมลงสัตว์กัดต่อยปวดบวมแดงร้อนและโดนพืชพิษเราก็จะมีสมุนไพรก็คือใบตำลึงแต่เป็นตำลึงตัวผู้ใบแฉกเสลดพังพร ใบบัวบกและใบพลูกินหมาก เริ่มจาก ตำลึงก่อนแล้วก็ใช้นิดๆหน่อยๆแหละเอาพอที่เราจะใช้ 3-4 ใบก็ได้ แล้วเราก็ใส่ลงไปในครกตำลึงเนี่ยแก้พวกกลุ่มของพืชพิษและแมลงสัตว์กัดต่อย ได้ดีเราก็สามารถฉีกๆสับๆโขกๆพอให้มันช้ำนะแล้วเราก็ใส่ใบ เสลดพังพรลงไปด้วยเพราะเสลดพังพรเนี่ยก็รักษาแมลงสัตว์กัดต่อยได้ดีเหมือนกันเราก็สามารถใช้ใบเสลดพังพรผสมลงไปด้วย ใบเสลดพังพรเราก็ใช้ไม่มากใช้สัก 3-4 ใบพอประมาณหรือถ้าเรามีพื้นที่น้อยก็ใช้ใบน้อยถ้าเรามีพื้นที่ในการ คันหรือบวมแดงร้อนมากก็เพิ่มจำนวนใบเอาตามสมควรนะส่วนใบบัวบกเนี่ยเรารู้อยู่แล้วล่ะมันช่วยเรื่องของผิวบำรุงผิวลดการอักเสบของผิวได้ด้วยเราก็ใส่ใบบัวบกไปใบบัวบกก็ใส่ไปทั้งก้านมันเลยก็3ก้าน 2-3 ก้านเอาได้เอาตามสมควรโขกๆสับๆก็เดี๋ยวเราก็ต้องคั้นน้ำอยู่ดีนะก็เด็ดฉีกไปด้วย ก็ใช้ใบบัวบกที่เรากินทั่วๆไปนี่แหละนะเวลาที่เราโขกกินอย่าไปเอาใบบัวบกใหญ่นะเราใช้ใบบัวบกตัวนี้ ก็โขกให้แหลกลงไปทีนี้เรารู้แล้วล่ะเวลาที่เราโดนพืชพิษน่ะมันก็จะมีอาการบวมแดงร้อนคันแล้วเวลาที่เราโดนแมลงสัตว์กัดต่อยก็จะมีอาการ คันแสบบวมแดงเหมือนกันเราก็เลยต้องพึ่งพาใบพลูกินหมากนี่แหละพลูกินหมากเนี่ยจัดเป็นยาชาที่ดีตัวหนึ่งแล้วก็มาใบเดียวก็ได้ค่ะหรือใคร อยากมากกว่านี้ก็ได้เอาใบเดียวก็พอแล้วก็ฉีกแล้วเดี๋ยวเราก็พอฉีกเสร็จแล้วก็โขก คั้นให้เรียบร้อยค่ะ โขกให้เข้ากัน ใครมีครกก็ใช้ครกอยู่ที่บ้านแต่ครกที่ใช้เนี่ยต้องเป็นครกที่ไม่ได้โขกพริกมาก่อนนะก็ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะอันนี้เราใช้โกร่งให้เห็นเพื่อจะได้เห็นสีสมุนไพร หลังจากที่เราโขลกสมุนไพรแหลกดีแล้วเราก็ตามด้วยน้ำปูนใส 1-2 ช้อนโต๊ะอันนี้ใบขนาดนี้เราก็ใช้ประมาณ2ช้อนโต๊ะก็ได้นะน้ำปูนใสที่เราหมักไว้จนตกตะกอนแล้วนะก็คือเอาน้ำสะอาด1 ลิตรต่อน้ำต่อปูนแดง1 ขีดแล้วก็แช่ทิ้งไว้ให้มันตกตะกอนแล้วก็จนได้น้ำใสๆมาหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอามาผสมเข้าด้วยกัน แล้วเดี๋ยวเราจะมาคั้นกรองน้ำแล้วเดี๋ยวทำดูขั้นตอนต่อไป เวลาจะใช้มันจะมีวิธีการผสมให้ สรรพคุณของยาดีขึ้นโดยใช้น้ำที่เราโขกคั้นออกมาแล้ว1ช้อนโต๊ะ อัตราส่วนก็คือเสมอภาคนั่นแหละเสมอกัน1ช้อนโต๊ะแล้วเราก็ใช้น้ำมันมะพร้าว อีก1ช้อนโต๊ะคือเท่ากัน เท่ากัน เทลงผสมให้เข้ากัน คนจนกระทั่งจะขึ้นเป็นครีมข้นๆคล้ายๆโลชั่น คนให้เข้ากันเลย เวลาที่เราใช้ตัวนี้ค่ะอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นเราใช้น้ำปูนใสกับน้ำมันมะพร้าวผสมกันเนี่ยมันเหมาะสำหรับใช้ในกรณีคนที่มีโดนแดดเผาผิวหนังอักเสบหรือโดนน้ำร้อนลวกเวลาน้ำร้อนมันลวกเนี่ยมันก็จะมีอาการปวดแสบปวดร้อนก็จะใช้ยาตัวนี้ค่ะน้ำมันมะพร้าวกับน้ำปูนใสผสมกันน่ะก็จะมีสรรพคุณเวลาทาลงผิวจะเย็นมากก็จะลดอาการแสบร้อนได้ดี เราก็เลยประยุกต์ใช้ตัวนั้นนะคะเอามาใช้โดยการแทนที่เราจะใช้น้ำปูนใสอย่างเดียวเราก็เอาน้ำปูนใสไปบีบคั้นผสมกับ ตัวของสมุนไพรเพื่อเพิ่มสรรพคุณเวลาทาลงไปบนผิว ก็จะลดอาการปวดแสบปวดร้อนลดอาการผิวหนังอักเสบแล้วก็จะมียาชาอ่อนๆเห็นไหมคะว่าจะเริ่มข้นเหมือนกับเป็นโลชั่นสีเขียวๆเลยค่ะ คนที่เป็นแบบให้ดูเนี่ยมีอาการแดงที่ผื่นที่แขนเราก็สามารถใช้ ถู ไหมคะเนี่ยมันก็จะซึมเหมือนโลชั่นทั่วๆไปแล้วมันก็จะซึมผ่านลงผิวถ้าในกรณีเราไปโขกพอกก็ได้แต่อย่างเนี้ยมันจะลดอาการ ปวดแสบปวดร้อนได้เร็วแล้วก็เวลาบริเวณส่วนที่พอกจะมีอาการเย็น และลดการอักเสบได้ดีค่ะ